สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับก็มาจะเจอกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้เช่นเคยนะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมายูโรวอลเลย์ไม่มีแข่งนะครับก็เลยยังไม่ได้สรุปผลการแข่งขันแต่เดี๋ยววันนี้มาพูดข่าวกันแล้วก็ต้องบอกว่าพอไม่มีแข่งเนี่ยมันก็มีประเด็นใหญ่โอ้โหตื่นมาเมื่อเช้านะครับผมก็เจอข่าวก่อนเลยนะฮะนั่นก็คือข่าวของน้องบีมนะครับพิมพิชยา ก๊กรัมย์ได้ย้ายไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งจริงๆประเด็นเรื่องของบีมเนี่ยนะครับก็เราเคยคุยกับพี่ไอซ์นะครับซึ่งเป็นล่ามคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วกับทางโตโยต้านะครับพี่ไอซ์ก็เคยมาออกในช่องของเรานะช่วงแมตช์ VNL นะฮะแล้วก็บอกว่านักกีฬาไทยที่จะได้ไปญี่ปุ่นแน่ๆแล้วคนหนึ่งก็คือน้องบีมพิมพิชยานะครับผมซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นทีมจริงๆเนี่ยทางสโมสร ของบีมเนี่ยที่ได้เซ็นสัญญาไปนะครับเขาก็ประกาศมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้จริงๆมันมีข่าวที่เราเคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นานมากนะครับว่าทางสโมสรคุโรเบะอควาเฟริสเนี่ยเขา จะซื้อตัวนักกีฬาไทยไปเล่นในฤดูกาลหน้าคนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครแล้วก็สุดท้ายนะครับล่าสุดเลยเมื่อวันนี้นะครับทางสโมสรก็ได้มีการยืนยันคุโรเบะเนี่ยได้คว้าตัวนะครับ2ผู้เล่นต่างชาติพิมพิชยานี่แหละที่จะเป็นผู้เล่นโควต้าเอเชียนอกจากนี้ผู้เล่นโควต้าต่างชาตินะครับก็เป็นโควต้าปกติทั่วไปนะครับเปลี่ยนนะครับฤดูกาลก่อนใช้ซิโมเน่ลีนะครับผู้เล่นทีมชาติสหรัฐอเมริกาคุโรเบะก็เปลี่ยนเป็นเมเรเต้ลุสหรือว่าเมเลนลุสมีหลังจากสหรัฐอเมริกาฤดูกาลที่แล้วเล่นที่เกาหลีนะครับกับทาง GS Caltex Seoul ก็จะย้ายมาร่วมอาจจะเดี๋ยวกลับมาพูดถึงเรื่องของน้องบีมกันต่อซึ่งทางสโมสรคุโรเบะก็ได้ยืนยันนะครับว่ามีการเปิดตัว2ผู้เล่นต่างชาติพร้อมกันเลยนะฮะในทีเดียวนะครับแล้วก็นี่จะเป็นครั้งแรกของบีมที่จะได้ไปเล่นในลีกที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นครั้งที่2ของน้องนะฮะที่จะได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีไปเล่นที่อินโดนีเซียนะครับฤดูกาล 1819 กับทีมบันดุงแบงค์ BJB นะครับก็ถือว่าเป็นการไปเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ญี่ปุ่นนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักกีฬาไทยนะก็สำหรับทางคุโรเบะเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นก็คือฤดูกาล 1819 เป็นเขามีการเพิ่มทีมนะฮะจาก 8 ทีมเพิ่มขึ้นมาเป็น 12 ทีมคุโรเบะก็เป็นทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาจาก V Challenge League หรือว่าดิวิชั่น 2 ในปัจจุบันนะครับแล้วปีนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับได้เมเรเต้ลุสมาได้พิมพิชยาของไทยเราไปเนี่ยก็น่าสนใจว่าผลงานของทางคุโรเบะเนี่ยจะดีขึ้นจากฤดูกาลที่ผ่านมาหรือเปล่าฤดูกาลที่แล้วนี่ได้ที่ 12เลยนะฮะยังโชคดีที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นกับทีมจากดิวิชั่น2เนี่ยไม่ได้ตกนะครับยังอยู่ในลีกสูงสุดต่อในพิมพิชยาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นนักกีฬาจากอาเซียนนะครับหรือว่าจากเอเชียคนที่2นะที่ได้ไปเล่นที่คุโรเบะนะครับคือก่อนหน้านี้คุโรเบะเนี่ยเขาก็มีการดึงตัวผู้เล่นนะครับดินดินซานติอาโกนะครับหรือว่าเป็นพี่สาวของทางจาจ้าซานติอาโกไปเล่นด้วยฤดูกาล 1920 หรือว่าเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองสำหรับทางน้องบีมนะครับคือการที่สโมสรญี่ปุ่นซื้อผู้เล่นอาเซียนไปเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าใช้งาน น้อยมากนะครับ คือมีไม่กี่คนที่ไปได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แม้แต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราไปกัน 3 คนนะครับพรพันธ์ทัดดาวแล้วก็หทัยรัตน์ อย่างทัดดาวเนี่ยกว่าจะได้ลงสนามนี่คือแบบใช้เวลาแบบหลายเดือนมากนะครับ โอ้โห 3-4 เดือนนะครับกว่าที่จะสามารถแบบซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเข้าอกเข้าใจกัน กว่าที่จะสามารถที่จะลงสนามกับเพื่อนร่วมทีมได้ แล้วก็กลายไปเป็นตัวหลักของทีมจะพาทีมคว้าแชมป์คือใช้เวลานานมาก หรือแม้แต่พรพันธ์เอง หรืออย่างหทัยรัตน์เนี่ยได้รับโอกาสค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับในการลงเล่น หรือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ได้ลงสนามเยอะๆหน่อยก็คงเป็นบุ๋มบิ๋มนะฮะที่ไปปุ๊บก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ อย่างแก้วกัลยาก็เหมือนกันนะครับกว่าที่จะไปแล้วก็กว่าที่จะได้ลงสนามรวมไปถึงปีที่ 2 ที่ไปอยู่เนี่ยนะครับก็กว่าจะได้ลงแต่ละเกมแต่ละแมตช์เนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าการไปของบีมเนี่ยก็ต้องรอดูว่าทางสโมสรเขาจะให้โอกาสในการลงสนามมากน้อยแค่ไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมว่าการไปเนี่ยนะครับมันก็จะได้ฝึกหลายๆอย่างอยู่แล้วแหละในเรื่องของวิชาชีพในการไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับทั้งเรื่องของการเล่นการซ้อมอะไรพวกนี้เราคงจะได้เห็นนะครับบีมก็คงจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็ยินดีกับทางบีมด้วยนะฮะที่จะได้ไปเล่นลีกต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็ต้องนับว่าเป็นคนไทยคนที่2นะในฤดูกาลนี้ที่ได้ยืนยันว่าจะได้ไปเล่นลีกต่างประเทศอย่างเป็นทางการนะครับสโมสรต้นสังกัดออกมาประกาศเองต่อจากเพียวนะครับอัชรพรที่ไปเล่นกับทางซาดิเยเบเลดิเยสปอร์ในประเทศตุรกีนะครับหลังจากนี้นะครับอย่างที่มีข่าวออกมาหลุดออกมานะครับว่านักกีฬาไทยของเราอาจจะมีไปอีกสัก 2-3 คน รอดูข่าวแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งถามว่ามีใครไปบ้างไปทีมไหน รอดูข่าวแบบเนี้ยแบบ Official แบบเนี้ยจากทางสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วกันจะได้ชัวร์แบบ 100% เลยว่านักกีฬาไทยของเรามีไปกันแน่ๆนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทีมงานเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ